สวัสดีครับ เจอเจอกับผมอีกแล้วครับพี่น้องกับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม หาครับพี่น้อง สืบเนื่องจาก เมื่อนั้นวันเกิด คือผมนี่ เอานกไปปล่อยครับ เอานกไปปล่อยเนาะครับคูหนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็แวะซื้อปลาไปปล่อยน้ำเนาะครับเนาะวันเกิดเนาะพี่น้อง ก็พอดีครับก็เลยแวะเบิ่งนกเนาะแวะเบิ่งนกอยู่ร้าน เพราะว่าร้านเนี่ย แถวหน้าวัดเพิ่นสิมีร้านปล่อยนกปล่อยปลาเนาะพอดีได้นกตัวนี้มาตัวหนึ่งครับตามในคลิปที่ผมว่าผมสิเอานกตัวนี้มา คือ ไทยออกมาเลี้ยงไทยออกมาเลี้ยงนะครับพี่น้อง นะครับก็เลยสิพาพี่น้องเบิ่งตัวตนนะครับ นกตัวนี้ว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ผมขึ้นกรงได้ มือนี้เป็นมือที่สองครับพี่น้อง มือนี้เป็นมือที่สองนะครับ แต่ว่า นกนะครับเนาะคือนกตัวนี้เป็นสีแบบออก สีออกนวลๆนะพี่น้องสีแดงกับบ่แดงครับเป็นสีนวลนะครับเนาะ สีนวล นะครับ สนับปีกเนี่ยเป็นสนับปีกลายเล็กครับผม เป็นสนับปีกลายเล็ก คล้ายๆนกขังไว้นาน นะครับนกขังไว้นกขังไว้นานนะพี่น้อง ขังไว้กรงเล็กขังไว้นานนะพี่น้องเบิ้งหม่อง มองมองปากเนี่ยนะครับนกอะเป็นนกปากน้อยครับพี่น้อง แต่ว่าหมองมุกเนี่ยสิแตกนะครับเนาะโดยที่ส้นเหล็กมาโดนมานานแล้วล่ะครับ นะครับหุ่นนี่ หุ่นนี่เป็นนกทรงทุมครับพี่น้อง เป็นนกทรงทุมเป็นนกทรง บอกตรงๆกับเป็นนกทรงสวยเลยครับ เป็นนกทรงสวยเลยนะครับพี่น้อง แข้งขา หัว นะครับปาก นะครับบัว ข้าม นะครับข้ามกับลงลึก ตานะครับ คือได้นะครับเนาะแล้วนี่เม็ดพริกไล่ข้อลาม นะครับ มี ขนใน เป็นเสียนเป็นเสียนเยอะหม่องไล่ข้อนะครับเนาะพี่น้องไล่ข้อนี่ก็ ถือว่า ได้หมดนะครับพี่น้อง หุ่นล่างบางส่วนเนี่ยได้เลยครับ นี่ครับตาเหลือกๆครับตาใหญ่ๆเหลือกๆนะครับตาในน้อยใหญ่ขนาดครับพี่น้อง นะครับ ที่พิเศษที่สุดนะครับพี่น้อง พิเศษที่สุดก็คือ เล่นแล้วเด้ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ โอ้สัตว์ จนว่าผมได้ปิดไฟครับผม เทิงเรียกทีทีเทิงคู่นะครับเนาะ เทิงเรียกเทิงคู่ นะครับเรียกที่ขนาดพี่น้อง เสียง นกเสียงออกกลางกลางกลางลงนิดๆครับพี่น้อง กลางลงนิดๆหองๆนะครับเนาะ ตาเหลือกครับหุ่นหุ่นดีขนาดพี่น้อง หุ่นนี่ดีขนาดเลยครับ ข้ามนวลเลย ครับ หุ่นดีขนาด แต่ว่ากัน นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เรียกไส้กุ๊กครับผมพี่น้อง เรียกไส้กุ๊กครับ เรียกไส้กุ๊ก ขึ้นเป็นชุดสมมุติชุดนี้ที่เรียกไส้กุ๊กอยู่ประมาณ ขึ้นต้นคำแรกครับผมคำแรกแล้วสลับมาคำที่สองแล้วก็ใส่ ไส้กุ๊กเป็นนกเรียกไส้กุ๊กนะครับแต่ว่าบ่ได้ใส่กุ๊กตลอด นะครับพี่น้องบ่ได้เรียกไส้กุ๊กทุกคำบ่ได้เรียกไส้กุ๊กตลอด นะครับเนาะ อุ้ยนกขึ้นแล้วครับพี่น้อง ผมก็ยังงงเลย นะครับ ก็ยังงงเลยครับ ว่าที่ซื้อ มาเป็นใน ที่ระลึกในงานวันในในมือมือวันเกิดเนาะครับเนาะแล้วก็มาช่ำเบิงเนาะครับเนาะพี่น้องผมผมเห็นมัน มันถืกตาเนาะครับเนาะเว้าซื่อๆก็ว่ามันถืกตาแฟนผมว่ามันสวยนะครับเนาะ ว่าคือบ่เอาไป มันไปเลี้ยงซะท่านว่า นะครับ ก็เลยเอาออกมาครับแฟนผมตั้งชื่อให้ เจ้ามิถุนาว่าซั่นพี่น้อง เอ๊ นะครับ นกสิอยู่ในกรงมาโดนนะครับพี่น้องเบิ่งตะมุกแตกเบิด ปากน้อยๆมุกแตกเบิดครับ แต่ว่าประเด็นคือ มันเล่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ท้ายๆนะพี่น้องเนาะ เล่นเลยครับแล้วที่นี่ก็มีเรียกใส่กุกน้ำนี่ครับคือประเด็นของมันนะ แล้วทางคาเป็นนกกุกเดียว นะพี่น้องคงสิไปอยู่น้ำกันนะครับ ทางคาเป็นนกกุกแกมหรือนกสองกุกเลยจังว่าสิได้อยู่น้ำ นะพี่น้องเนาะ อุ้ยเสียงนี่ ที่เด็ดเลยครับเสียงนี่ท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 ี่นี่เป็นนกต้อนี่ โอ้คักขนาดครับแล้วที่นี่นะพี่น้อง ค่าล่มครับมีค่าล่มพร้อมพี่น้องคุณ เบิ่งตาครับ เบิ่งตาครับตาเลือก ตาเลือกเกิดถลนเลยพี่น้องอือ โอ้เสียว่าท่านเรียกใส่กุกนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เอ้นก คือสิขึ้นไวแท้ว่าผมว่านี่ หรือจังใดนะพี่น้องเนาะ เป็นนกนาวัดนะครับเป็นนกนาวัดผมเอามามือวันที่ห้านะครับพี่น้อง มือผมเอานกไปปล่อยแล้วที่นี่ผมก็ เอานกตัวนี้เข้ามานำ นะครับเห็นมันสวยแหละพี่น้องแฟนเลยบอกว่าเอามันไปเลี้ยงแล้วท่านว่า ครับเขาตั้งชื่อให้พร้อม โอ้เล่นนะครับเมื่อกี้นี่ก็เล่นนะพี่น้องก่อนที่ผมจะเอาลงมา ทำคลิปนี่ เล่นครับผม อ่าเป็นคอนเทนต์ไหมครับลองเบิ้งนะพี่น้องเนาะ เสียงเนี่ยที่ยิบเลยครับผม เล่นที่ยิบเลย แต่ว่าประเด็นคือ ประเด็นหลักคือนี่แหละครับมาเรียกไซกุกนี่แหละพี่น้อง มาเรียกไซกุกให้ได้ยินนี่แหละ แต่ถ้าเป็นสองกุกเนี่ยโอ้ นะครับ คู่มี มีมีหนุนอยู่สองคำครับ มีหนุนอยู่สองคำ คารมเนี่ย บ่มีแต่อ่างครับบ่บ่ซื่อๆพี่น้องออกคารมให้เห็นเมื่อคืนเนี่ย บ่มีแต่อ่าง นะครับบ่มีแต่อ่างแต่ว่าเรียกเนี่ยโอ้ถ้าเป็นนกต้อเนี่ยแก้วเลยพี่น้อง เรียกเนี่ยทียิบเลย ขึ้นเรียกขึ้นเรียกทียิบเลยเรียกแบบ แบบดึงเก่งเลยอะครับลักษณะนี่บ่ได้บ่ได้เรียกเนิบๆเนาะพี่น้องเนาะ ปัญหาคือมันเรียกใส่กุกนี่แหละครับพี่น้อง นี่ปัญหาหลัก ว่าสิจักกุกเนาะ ว่าให้จักกุก เดี๋ยว มื้อใดผมว่างผมสิเอาใส่พะเนียดเลย ข้างหน้ามันขึ้นแห้ง <laughs> เอาใส่พะเนียดเลยนี่สิลองเบิ่งว่ามันสิขันโยนจักกุก ถ้าอยากมาอยู่นำก็ต้องขันสองกุกแล้ว ถ้าบ่อยากอยู่นำก็สิ คุณครับ สวยอีครับ โตบักเนาะนกโตบักใหญ่เนาะครับพี่น้อง โตใหญ่แข็งทุ่มเนี่ยโตทุ่มๆนะครับ เป็นนกทรงแบบ ทรงหัวปีนะครับพี่น้องโตทุ่มๆเนี่ยครับ ครับนก คือหน้าหน้า หน้าหน้างำๆจักหน่อยหัวใหญ่นะครับเนาะตาเหลือกๆเนี่ยพี่น้อง โอ้ครบสูตรเลย นะครับสำหรับผมผมผมว่าครบสูตรเลยนกแบบนี้พี่น้องขากันใหญ่ๆเลย นะครับเป็นนกต่อเนี่ยโอ้ย นะครับสายต่อเนี่ยเป็นนกต่อเนี่ยพักขนาดเลยพี่น้อง อืม นกยังมาขึ้นไว้บนที่ขังไว้นานนะครับเนี่ย ขังไว้นานนะ นะครับขังไว้นานแถว คือนกขายนะพี่น้องเนาะ คือนกคนเอามาขายครับผม นี่ครับ อืม เอาให้พี่น้องสังเกตเบิ้งครับตำราใครตำราคุณเนาะพี่น้อง นี่ครับ ลายสนับปีกกับบ่ทันได้เป็น นกบ้านเพราะบันไดนะพี่น้องแต่ว่าสีกัน สีออกนวลๆแล้วครับ ก็สิเลี้ยงมาโดนนะครับพี่น้องเนี่ย ก็สิเลี้ยงมาเลี้ยงมานานแล้วล่ะ เลี้ยงมานานจนว่า เพราะว่านกมันเริ่มคุ้นเนาะครับผมก็ โอ้นี่ครับมอง ช่วงต่อจากเท้าปีกพี่น้องล่ามลงมาเป็นเม็ดพริกนี่นะ นะครับ โอ้ ผมยังงงอยู่ยังนั่นอยู่ครับว่านกยังมาขึ้นไว้มาเล่นไว้แท้นะครับ มาเจออาหาร นี่สมบูรณ์เขาก็ดิ เล่นเลยแล้วครับพี่น้องที่เนี่ย อ่าครับเดี๋ยวรอรุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวรอรุ่น ถ้าขันกุกเดียวก็บ่ได้อยู่น้ำกัน ถ้าขันสองกุกก็จังได้อยู่น้ำกัน นะพี่น้อง อ่ะ ครับ ผม นั่งสังเกตเบิ่งครับเมื่อคืนนี้ก็สังเกตเล่นเนี่ยอ๋อนกตัวนี้ นะครับ แข้งขาแข้งขานี่ได้เลยครับพี่น้องแข้งขาหัวตา ได้เบิด นะครับ นี่ แฟนผมตั้งชื่อว่า มิถุนาว่าซั่นว่า โอ้ ครับ โอ้หุ่น อ่าลองเบิ่งครับพี่น้อง เนี่ยครับ ลองเบิ่งครับนกมีคารมครับผม ขึ้นแล้ว ซื้อมา ในราคาครับ หนึ่งใบแดง ครับผม คือผมอยากเฮ็ดคอนเทนต์นะครับเนาะอยากเฮ็ดคอนเทนต์ครับไป เอามาเบิ่งนะครับเนาะ ว่าเจ้าของเงินไทยเขามาเลี้ยงบ้องเบิ่งนี่แหละครับ บัดมาเราก็มา ได้มือเดียวใส่กรงแล้วก็ เล่นเลยแล้วก็ขันเลยเนาะครับเนาะผมก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมนี่นะครับบ่ได้ว่า นกมาแต่ใสเนาะครับเนาะ แต่ว่าเห็นมันหุ่นมันนั่นเนาะครับเนาะหุ่นหุ่น หุ่นมันสวยแล้วก็ลักษณะ มันถือตาเจ้าของเนาะ พี่น้องก็เลยได้เอามานะครับเนาะ เอามาแล้วเผอิญนี่แหละครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปไว้ หุ่นทรง นะครับมุกนี่ ก็พอได้ดีครับ แตกแต่ว่าบ่มีปัญหาครับนกปากน้อยๆ เดี๋ยวมันก็หลุดออกไปครับหลุดออกไปหลุดออกไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะพี่น้อง เอาครับให้พี่น้องเบิ่งชมครับ ตำรา ใครตำราคุณนั่นแหละครับ นี่คือลักษณะที่ผมเลือกเนาะครับเนาะ แต่ว่าประเด็นมันก็คือว่ามัน มันมาเรียกไส้กุกนี่แล้วครับพี่น้อง เรียกไส้กุกอยู่ค่ำสองค่ำนี่แหละ คือประเด็น สิได้อยู่น้ำกันบ่ โอ้นกขึ้นเอาครับพี่น้องไปเบิ่งคลิปไป ท้ายๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปท้ายๆที่ผมอัดไว้เมื่อคืนเนี่ยแกเล่นเป็นยังไงเนาะ คือผมก็งงว่านก เอามามือเดียวอ่ะมันเล่นเลยประมาณนี้เนาะพี่น้อง เล่นเลยเล่นทียิบเลยพี่น้อง เอาครับไปชมคลิปน้ำกันพี่น้อง นะครับจังใดก็ขอฝากติดตามนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำในเด้อครับพี่น้องค่อยๆเจอเจอกันไหมในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง เจอเจอกันที่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ